เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในผมคนในช่องกูแล้วมันต้องโดนนะเราอยู่กันที่เกมใหม่ Pragmatic Play หนึ่งเกมคุณผู้ชมพี่เบิ้มเวอร์ชัน Christmas Frozen Lake นะอ่ะ ดูแล้วมันคงจะเหมือนเดิมเองก็คือเปลี่ยนธีมมันจะคริสต์มาสแล้วไงมันธันวาละ ก็คือเพิ่ม ธีม คริสต์มาสเข้ามาแต่ว่าราคาแปลกๆอยู่นิดนึงคุณผู้ชม free game ปกติที่100เท่าจากเดิมพันแล้วก็จะเหมือนเป็น Frozen Lake free spin ที่270เท่าจากเดิมพันงั้นเดี๋ยวเราไปลอง basic ธรรมดากันก่อนแล้วกันนะ basic คาดเดาก็คงจะเป็นพี่เบิ้มเองพี่เบิ้มก็คือพี่เบิ้มไม่มีอะไรมาก โอ้ให้เลือกการ์ดด้วยวะ free spin มันจะมีซูเปอร์ตีนไก่อันนี้มันคือสุ่มไงเองโอกาส2ใน10ป่ะเมื่อกี้ประมาณ 20% เหรอ เมื่อกี้มีการ์ด10ใบป่ะเห็นเหมือนจะมี feature นั่นอยู่2ใบ ก็2ใน10คุณผู้ชม 20% ซื้อ5คนได้1ว่างั้นเถอะ พูด2กุ้งเลยว่ะ อันนี้ซื้อไป 10K นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าพี่เบิ้มจะถอนให้เราเท่าไหร่ พี่เบิ้มชุดแดงด้วยน่าจะแรง3เท่า นี่ก็ free game ปกติทั่วไปสไตล์พี่เบิ้ม ก็เผื่อไม่อัพนะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้ไม่อัพไปเอง เท่าไหร่วะ หายไป 5,000 5,600อ่ะโดนไปก่อนไม้แรก อันนี้มัน free game ธรรมดาเราคงไม่ต้องดูอะไรกันแล้วปะซื้อไปอีกรอบหนึ่งเผื่อสุ่มได้ ซูเปอร์ตีนไก่คุณผู้ชม270เท่าใช่ไหมล่ะ มันแพงกว่า 2.7 เท่าเอง เลือกบนล่างซ้ายสุดแล้วกัน ไม่ได้อยู่ไหนโอ้โห2ช่องแล้วเมื่อกี้มันมีกี่อันวะ2ใน10หรือ2ใน12วะเนี่ย รอบนี้ถ้าไม่ได้เอ๊ะไม่ใช่รอบนี้ไม่ได้ถ้ารอบนี้มันไม่อัพเดี๋ยวรอบหน้า เราไปซื้อซูเปอร์ตีนไก่แล้วดูว่า feature พิเศษของเกมนี้270เท่ามันคืออะไรนะ ดูแล้วก็น่าจะเจ๊งเอง3หมุน2ตัวไม่อัพอยู่แล้วล่ะ นอกจากจะแบบมาหมุนเดียว2กุ้งอะเอง เละเทะบอกเลยว่าเละเทะซื้อหมื่นจ่ายคืนพัน270เท่าจากเดิมพันกดแม่ง ดูดิซูเปอร์ตีนไก่10 free spin เท่ากัน อ๋อมันจะมีแต่ปลาแล้วเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์อื่นแล้วคุณผู้ชมคือมีแต่ปลาแล้วรอกุ้ง แลก270เท่า ได้มา20เท่าเองตามหา250เท่าเอาจากไหนวะ ปลามันมีแหละเพราะมันตัดสัญลักษณ์อื่นออกไปแล้วมันมีแต่ปลาแต่เบิ้มไม่มีไง ปลามีเบิ้มไม่มาพอปลามาเบิ้มไม่มี เอาหน่วงด้วย เดี๋ยวนะโหเดี๋ยวนะ คืนมาบ้างมันเจ๊งอยู่แล้วล่ะเองแต่คืนให้กูนิดนึงนะ มันต้อง27,000อ่ะอันนี้ก็หายไป19,000นะคุณผู้ชมหมดสุดท้ายว่าวไหม โอ้โหหนักหน่วงว่ะเอาไงดีวะเราจะซื้อไม้ละ27,000จนกว่าเราจะได้กำไรสักไม้หนึ่งแล้วเราเพ่นแล้วกันนะ ข้าดูทรงละ27,000ข้ายังว่าแพงเลยว่ะแต่ข้าอยากเบ็ด100ไง โอ้ติดฟ้าปะคายแพงปะ 4,000 เท่านั้นเอง40 เท่าจากเดิมพัน สองวิธีด้วยเมื่อกี้ใช่ปะ น่าจะวิธีละ20โอ้โหพอเป็นโหมดนี้ปุ๊บพี่เบิ้มหายากจัดเลยอะยากแบบยากมากคุณผู้ชมมันตัดเรื่องอัปเกรดทิ้งไม่ได้เลยไม่มีทาง โอ้27,000เดี๋ยวนะ5ไม้แม่งแสนกว่าแล้วอะ ลดเบ็ดตอนนี้ทันไหมวะเนี่ย มันเจ็บไปว่ะเองไม้27,000มันแล้วมันเจ๊งทุกไม้เขามันเจ็บไปนิดนึงอะไม่นิดอะเยอะเลย อ่ะเจ๊งไปอีกไม้นึง อันนี้โดนไป12,000 12,000ยัง จะบอกว่าพอทนก็ไม่ได้เอา12,000แม่งก็แพงอ่ะเอง ย้ำไป27,000อ๋อให้ไม่ได้กำไรสักไม้เอารอบนี้ได้4 scatter รอบหมุนเยอะหน่อย15หมุนนะ4 scatter เนี่ย อ่ะก็ไม่ควรเจ๊งแล้วปะถ้าควรอัปเกรดด้วยปะอันนี้ครั้งที่3แล้วนะ ครั้งที่3แล้วสำหรับไม้27,000ซุปเปอร์ตีนไก่เราเนี่ยแถมได้รอบหมุนเพิ่มอีก5รอบกูจะไม่อัปเกรดจริงๆหรือ และเรียบร้อยคุณผู้ชม รอบหมุนที่มันให้มา ไม่มีประโยชน์อันใด ว้าวหมด โอ้ กูจะรู้อ่ะ ได้มาตัวหนึ่งจาก5หมุนเฉลี่ยละ5มา1 15หมุนกูได้3ไม่มีทางอัปเกรดเองต้องได้20หมุนเว้ย เองถึงจะอัปเกรดเพราะมัน5ต่อ1เนี่ยเฉลี่ย5หมุนมา1ตัว นั่นหมายความว่าถ้าเราจะอัปเกรดเราต้องได้ scatter 5ตัวเราต้องเข้า free game ด้วย scatter 5ตัวเราถึงจะมีสิทธิ์อัปเกรด เนี่ยเมื่อกี้ครบ5มา1ครบเอ้ยรอบนี้มาบ่อยหน่อย แต่ก็ยังเจ๊งคุณผู้ชม4หมุน1ตัวทำเป็นเล่นไม่ใช่ว่าอัพได้นะอาจจะไม่ได้ก็ได้เอามาว่ะ เฮ้ยติด feature อ๋อ ปกติพี่เบิ้มเขาใช้บาซูก้ายิงนะเนี่ย อันนี้เป็นน้ำแข็งแล้วก็ปลาโผล่ เราอัปเกรดอยู่คุณผู้ชม ไม้นี้แล้วเลิกได้ไหม ดูแล้วไปต่อมีแต่เจ็บกว่าเองมันจะหมดเอาอะ ผมไม่แถมสักกุ้งเลยเหรอทดหน่อยดิทดหน่อยกุ้ง ปลาเยอะไปไม่ได้เอาคูณ2เนี่ยถ้าเราได้ 12,000 เท่าเดิมมันก็จะเป็น 24,000 นะในระดับคูณ2แต่ได้ไหมไม่รู้อะ ก็จะรวมเป็น 36K กำไร 9,000 ไม่ได้เยอะด้วย ถ้ามันได้สัก1เท่า ของ free spin ที่ไม่ติดตัวคูณ10รอบแรกเรา โอ้แล้ว โอ้โหเราไม่มีทรงเลยคุณผู้ชม เท่าไหร่เนี่ยมี 5,000 อยู่อันดีอยู่อันนี้ก็มัน 59,000 ได้อยู่ แต่มันไม่เจ๊งเว้ยไม่เจ๊งน้ำตากูก็จะไหลละ อยากอัพวะให้ได้ไหม อยากเล่นคูณ3อ่ะพี่เบิ้ม คริสต์มาสทั้งทีก็ขอของขวัญหน่อยได้ไหม ซันต้าคอสมันก็ต้องให้ของขวัญดิ แล้วน้องขอพี่ให้ไหมล่ะอุ้ยอันนี้ปลาเยอะอยู่นะคุณผู้ชม สวย 18,000 น้องขออัพได้ไหมอ่ะ นิดนึงนะนิดนึงเนี่ยอันนี้กลับมาแล้วเนี่ยเรากลับมาเกือบทุนแล้วขอได้ไหมขอเหอะพี่เบิ้ม ฮึบปลาเยอะไปไม่ได้หรอกอุ้ยเฮ้ย ปลาเยอะแต่ว่า พี่เบิ้มให้ไงล่ะแล้วไอเดย์อัปเกรดว่ะ แล้วเข้ามาว่ะเองมาอีก 16,000 พออัปเกรดแค่นั้นแหละพี่เบิ้ม นานๆให้กันทีบ้างก็ได้พี่น้องกัน แล้วก็พี่น้องกันแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพี่น้องมาตัดกันไม่ขาดพี่เบิ้มก็รู้กันอยู่อะ ไม่เคยอยู่แล้วอะ พี่ชายสุดที่รักตลอดไป ไอ้คูณ3เราขอแค่กุ้ง2กุ้งเพียงพอแล้วผู้ชม โอ้ย 3,000 2,000 5,500 5,500 คูณ3ผู้ชม 16,500 คิดตังค์เลยแล้วกัน ไปหรือว่า ใช้ได้อยู่ ก็ดีอยู่นะโอ้โหแล้วมาอีกคุณผู้ชมคูณ3เป็นเท่าไหร่ 3,000 แถมอีกกุ้งแล้วเอาขึ้นแสนไปเพิ่มจบไป ปิดงานให้น้องที่แสนหนึ่งไป 1,000 อุ้ยโอ้โหอันนี้ได้อยู่ 6,000 แสนหนึ่งก็คือพันเท่าจากเดิมพันคุณผู้ชม เฮ้ยแต่เอ๊ะคูณ10บอเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้นะ3หมุน เฮ้ย อุ้ยหมื่นไม่เอาปลาหมื่นเนี่ยเอาปลาหลักร้อยพอแล้วพี่เบิ้มมา โอ้โหไม่ได้โอ้โหเกือบว่ะเกือบแล้วแม่งเอ้ยนึกว่าพี่เบิ้มจะให้ของขวัญใหญ่ แล้วพี่กลับมากำไรแบบงงๆคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับพี่เบิ้มภาคคริสต์มาส Frozen Lake คุณผู้ชมธีมคริสต์มาสรูปแบบเกมเหมือนเดิมเปลี่ยนธีมนิดหน่อยไปสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Money on my motherfucking mind. Cut five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.